เป็นการอัดคลิปที่ลำบากนิดนึง นี่ครับที่ฮาร์ลนี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Bacon นะครับ My Die นะครับ มาผมเล่นไปแล้วนิดนึงจนถึงเลเวลหกแล้วนะฮะ ดูนะ ดูจากเลเวลต่างๆผมมาลองเล่นนะครับ แล้วก็เล่นเพลินดีนะครับ เรามาเล่นกันดีกว่า Play Survival อันนี้คืออะไรอะ อันนี้แล้วกัน อ๋อ โอเค ผมก็พอเล่นเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากเมื่อวานเนี่ยผมก็มาเล่นนะฮะ แบบว่ามาลองมาลองเล่นเฉยๆแล้วก็ตายอยู่แค่ตรงเนี้ย ปลดล็อกหลายอย่างมาก ถ้าไมค์ผมเป็นไงก็ ขออภัยนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไมค์ผมเป็นยังไง อันนี้เราต้องงัดขึ้น เพราะว่ามันเป็นระเบิด โอเค ผ่าน อุ้ย Star Wars น่ะ ได้ Star Wars มา อันนี้น่าจะเป็นซื้อของ อันนี้คือใครอ่ะ ไม่รู้แล้ว อันนี้ใช้ได้เลยเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ เราเอาดาวกับโฟล ดาวบวกโฟลต อ่ะ นี่แล้วกันแพ้สปีด นี่ไวไวขึ้น หรือเปล่า ผมอ่านผิดหรือเปล่า ช่างมัน โอเคปะ เลือดก็ไม่ต้องเพิ่มหรอกปะ โอ้โห ตีไวมาก โอ้โห โห มันตีไวมากอะ โอเค มันตีไวจนน่ากลัวเลย อืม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  ตียัดเลย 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 ตายยัง โอเค หมดยัง ผมเกลียดมากเลยไอตัวแมงมุม อืม โอ้โหโดน อืม โอ้มามาไอ้น้อง เกือบตาย ขอเลือด โอ้ มันสู้ง่ายอยู่อะตัวเนี้ย ผมอยากเจอบอสตัวนี้มานานแล้ว ตอนที่เล่นคนเดียวมันมีบอสตัวหนึ่งที่มันเป็นฟักทองอะสู้ไม่ได้เลยอะโหดเกิน โหดเกินหรือไม่รู้วิธีชนะมันก็ไม่รู้ ผมจะตายแล้วเลือดเหลือยี่สิบต้องใจเย็นต้องใจเย็นถ้าชนะบอสตัวนี้คือจบคลิปไวเลยนะ ฝนจะตก คลิปก็ไม่ค่อยมีออนด้วยตอนเนี้ย อ่า กินไปโดนเชย มาดิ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 เตะอัดมุมเตะอัดมุม โอ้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 อะไรอ่ะของใครวะ อ๋อ กดลงแล้วก็ ไปอย่างเงี้ยเหรอ จะชนะละเลือดเหลือหก ไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ย อุ้ย อ่า ก็ปล่อยให้มันระเบิดไปก่อน เออให้มันโดนระเบิดกันเองตาย เฮ้ยมันไม่ตายทีวะ เฮ้ย เย้ ผ่านแล้ว ว้าว ปลดล็อกอันใหม่ครับทุกคนตอนนี้เราต้องเอาเลือดก่อนเราปลดล็อกคือดาบ Star Wars ใช่ไหมผมอยากได้พอดีเลย นะฮะดาบ Star Wars นี่แล้วก็ปืนไหนดูสิ มีปืนอะไรปลดล็อกบ้าง อาร์ พี จี นี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะมา เฮ้ยกระทาผมใช้กระทาแล้วกันอันนี้คืออะไรอะ สักอย่างระเบิดผมไม่รู้กดยังไงอะ อุ้ยยิงออกมาเป็นเพชร ว้าวมา อืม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 อุ้ย snowman อะไรอะ โหดีนะเอาไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะตีไวมา มัน combo มันมากอะพอเป็นดาบเจไดอะพอเป็นดาบ Star Wars ดูดิดูดิอย่างมันอย่างมัน ตีไม่ทันอะคือแบบผมมันหลบมันหลบไวมากคือมันกดแล้วมันติดเลยอะเข้าใจปะ โหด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 โอ้โหสวัสดีครับ ยัด เฮ้ย ผมมันตีตามตัวนี่หว่า บางตัวถือ เออหันมาถือข้างหน้าเหมือนกันละ จะได้ไม่งงจะได้ไม่งงมันบางตัวมันถือข้างหน้าบางตัวถือข้างหลังไงงงมาก เอ้าตะกี้ม้วนมันไม่ไปด้วยนะกวนมาก เฮ้ยช่อช่อช่อ <laughs> ขอบคุณที่ตีให้ เอามันก่อนเลย เอามันก่อนเลย แล้วค่อยไปซื้อเลือดเอา แล้วค่อยไปซื้อเลือดเอา มีตังค์ อาวุธเรา อาวุธกับของแฟชั่นเราไม่ค่อยซื้ออยู่แล้วฮะ เราเอาแค่พวกนี้ก็พอละ อ่ะ ลบ อืม thank you ที่ยิง เราควรเอาไอ้ตัวแบบ เนี้ย พวกตุก ตุกกวนอะให้ตายก่อน ฟู้โอเค เราปลดล็อก เฮ้ย ปลดล็อกมงกุฎด้วยหรอ ปลดล็อกมงกุฎด้วยหรอ อุ้ยดาบอะไรเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่เอา เอา อันนี้มันเวปอนนี่ แต่งตัว แต่งตัวอยู่ไหน แต่งตัว แต่งตัวไม่มีเออ แต่งตัว ไม่เป็นไร โอเค ซื้อเลือด มาแล้วนะ เจ้าไก่ออก อันนี้ผมว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่วะ ต้องมันต้องไปดูบอสอะ ไป อุ้ย เกือบหลบไม่ทัน โอเค เอากระโดดหลบคิดว่าผ่าน โอ้โห พอเล่นดาบ Star Wars มัน รู้สึกมีพลัง ดูดิ มันคอมโบได้แบบมันมาก อื้อหือ คิดว่าจะฟันโดน อืม ปลดล็อก เอ เค โหคอนทอด้วย ว้าว โอ้ โอเค ไปตัวปัญหาก่อน เคลียร์ตัวปัญหาก่อน โอ้ มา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  โอ้มันง้างค้าง ทำอย่างกับมันมีย้ายซื้ออะข้างหน้า เรียบร้อย ตาย ไม่พ้นด่าน ไม่พ้นด่านนี้นะตาย สิบห้า แล้วไม่มีอะไรให้ซื้อ โอ้ เรียบร้อย ไป ตียับอะตียับตียับหมด โอ้ ผ่าน ว้าว มีหมูป่า <laughs> ใครจะเป็นเล่นได้ โอ้ปลดล็อก โอ้ใกล้ปลดล็อกฉลาม โอเค งั้นผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากที่มารับชมนะ โอ้โห ต้องเริ่มจากหนึ่ง เราต้องบินขึ้นบินไป เราต้องจ่ายตังค์ เห็นไหม นะฮะ หนึ่งร้อยบาท โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากที่มารับชม บ๊ายบายครับผม